สวัสดีนะครับวันนี้ ช่อง Boat Garage นะครับประโยชน์ไทยแลนด์วันนี้มา Boat Test by ประโยชน์ไทยแลนด์นะครับก็ จะมาทดสอบตัวแรง NARVY PRO 510 นะครับเป็นเรือที่ Boat Garage ผลิตขึ้นมาเองจากโรงงานของ Boat Garage เอง ภายใต้ภาษาของท้องสวีเดนนะครับแล้วก็เทคโนโลยีการประกอบแบบสวีเดนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับรายละเอียดก็ ตัวเรือประกอบด้วย แผ่นอลูมิเนียมที่เป็น marine grade นะ5083นะครับแล้วก็คิ้วก็เป็นเกรด marine หมดเลยนะครับ ตัว บริษัท Boat Garage เรา ฉีดมาทั้งหมด ทั้งคิ้วบนคิ้วล่างคิ้วท้องนะครับ คิ้วหลังคาเฟรมหลังคาทั้งหมดเราผลิตเองที่ Boat Garage หมดเลยนะครับรวมทั้ง trailer นี่ด้วยนะครับก็เรียกว่าเรือจาก Boat Garage นี่เราผลิตเอง 100% เต็มนะครับทั้ง ตัวเรือหลังคาเรือ trailer เรือนะครับก็เรือลำนี้เป็นเรือที่ยาว 510 นะครับคือ5เมตร10เซน จะประกอบด้วย เรือ full body นะครับพื้นเต็มมีกระดูกงูแบบเต็มนะครับแล้วก็เป็นเบาะแบบดีไซน์ยุโรปนะครับเบาะดีไซน์ของ เรือรุ่นใหม่ยุโรปก็เรียกว่าเราก็ เลียนแบบมาแล้วก็เรือลำนี้ support โดย Suzuki Marine นะครับเครื่องยนต์แล้วก็เทคนิคการ ติดตั้งเครื่องการใช้เครื่องต่างๆนะครับก็ และเรายังคงมีทุ่นนะครับเขาเรียกว่าเป็นทุ่นSearch and Rescue นะครับเป็นทุ่นโฟมที่บรรจุอยู่ภายใต้ body อลูมิเนียมนะครับ เรือลำนี้พ่นสี เป็นสีฝุ่นอีฟ็อกซี่นะครับอบด้วยความร้อน2องศา เป็นสีจาก แอ็กโซนะครับ เบลเยียมนะครับเป็นสีระดับโลกนะครับ บริษัท Akzo Nobel เนี่ยอยู่ในตลาดหลักทรัพย์อเมริกานะครับก็เรียกว่าเป็น world class เป็นสีที่อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะครับก็เป็นสีเกรด top A ของยุโรปเลยนะครับก็พ่นและอบเคลือบสีโดยโรงงานของบริษัท Boat Garage เองนะครับก็จะเห็นว่าทั้งป้อมขับต่างๆนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาวัดดูกันนะฮะว่า เรือเรายาวเท่าไหร่นะครับน้องช่วยไหนหน่อย จะวัดจากหัวถึงท้ายนะครับ อ้อมไหน จดหัวแหลมเลย เอาตรงๆใช่ตรงๆสุดแล้วอันนี้500อยู่ที่นี่ นะครับ500อยู่ที่นี่ก็เดี๋ยวเลื่อนอีกสัก10เซน พอดีนะครับ510เซนทั้งหมด แต่วัดความกว้างนะครับ ความกว้างท้ายเรือนะฮะ กว้างเฉพาะขอบนะครับ65 เซนนะครับ แล้วก็ กว้างรวมทุ่นโฟม ไปถึงทุ่นโฟม เป็น 196 นะครับก็ถือว่าเป็นเรือลำตัวแคบนะครับจุดประสงค์ก็เพื่อ การวิ่งที่รวดเร็วนะครับท้องเป็นท้องแบบมุมป้านด้านหน้าเป็นท้องแบบสวีเดนนะครับ จะสังเกตมากช่วงด้านหน้าที่ เราจะสามารถดูเทปได้นะครับเดี๋ยวให้น้องเขาถ่ายเทปท้องดูนะฮะ ท้องก็เป็นท้องแบบ ท้องสวีเดนนะครับเรียกว่าประกอบ3คิ้วหลักใต้ท้องนะครับ ใช้เทคโนโลยีการประกอบแบบเครื่องบิน คือเราใช้ น็อตร้อยยิงประกบนะครับ อัดตัวคิ้วเนี่ย เข้ากับคิ้วในแล้วก็ประกบด้วย ซีลนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะลงน้ำทดสอบกันนะครับเดี๋ยวติดตามตอนต่อไปครับ นะครับในการทดสอบนะฮะเรือ NARVY PRO นะครับ510นะครับอันนี้รอบที่3หลังจากไปปรับแก้ท้ายทันซ้ำมา ให้ระยะเครื่องต่ำลงแล้วก็มุมชันทันซ้ำ ชันน้อยลงนะครับ รอบที่แล้ว หัวปากน้ำไปหน่อย นะครับโชเฟอร์เราก็จะเริ่มนะครับก็เหมือนเดิมครับ จะเป็นเลข8 2รอบ เดี๋ยวรอบนี้ถือว่าออกตัวหัวดีนะครับ ครับตรงนะครับตรงมา ถือว่าเร็วเลยนะ มาแล้วครับ อันนี้โหลด4คนนะครับ ถือได้ว่าปราดเปรียวเลยนะครับ speed สุดยอดเลยนะฮะปราดเปรียวมาก นะครับเดี๋ยวจะลอง โหลดเหลือคนเดียวนะฮะคนขับ นะครับ เมื่อกี้โหลด4คนนะครับ ละ
รวดเร็วปราดเปรียวนะครับ นี่ ใส่อย่างเดียวเครื่อง50แรงเองนะเนี่ย โอ้โห ปล่อยหางเป็นหางกระรอกสวยงามนะครับ ใส่ยับใส่ยับ โอ้โห นี่วงกลมนะครับวงกลม วงกลมซ้าย นี่มุมฉกาจนะครับโอ้โห โอ้โหวงกลมขวาครับ นี่เทโค้ง
ครับก็หลังจากเราไปทดสอบแล้วคงเห็นคลิปทดสอบแล้วว่าเรือวิ่งค่อนข้างจะปราดเปรียวมากนะครับ แล้วก็ทั้งทางตรงทางโค้ง วิ่งวงกลมวิ่งเลข8นะครับเรือเรียกว่า ติดเครื่องทดสอบเนี่ย50 แรงม้าของ Suzuki 4 Stroke หัวฉีดนะครับ ก็ถือว่า เครื่องแค่ 50 แรงกับ เรือ 510 เนี่ยถือว่าเป็นเครื่องที่เล็ก ก็ยังสามารถทำความเร็วได้ดีทีเดียว แล้วก็ มุมเลี้ยวมุมฉกาจต่างๆการ movement ทรงการวิ่งของเรือก็ ถือว่าเป็นเรือที่เร็วแล้วก็ปราดเปรียวทีเดียวนะครับ ก็ เราก็วันนี้ก็จบคลิปการทดสอบในที่นี้ครับขอบคุณครับ